ทัพเรือภาคหนึ่งร่วมศรชลและศูนย์ควบคุมความมั่นคงจังหวัดตราด อบรมช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล เป็นการมอบความรู้เพื่อช่วยชีวิตหนึ่งในกิจกรรมสร้างการรับรู้ผลประโยชน์ของชาติทางทะเลในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยและความปลอดภัยทางทะเล โดยทัพเรือภาคที่หนึ่ง บูรณาการร่วมกับศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดตราดหรือศรชลจังหวัดตราดและศูนย์ควบคุมท่าเรือจังหวัดตราด โดยการจัดกิจกรรมดังกล่าวนี้จัดขึ้นณอาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมากท่าเรืออ่าวนิดตำบลเกาะหมากอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดโดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมากตำรวจท่องเที่ยวโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะหมากชมรมกู้ภัยเกาะหมากผู้ประกอบการที่พักและร้านอาหารพี่น้องประชาชนตลอดจนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติคณะครูและนักเรียนจากโรงเรียนเกาะหมากรวมแล้วกว่าหนึ่งร้อยคน โดยกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วยการบรรยายเพื่อสร้างการรับรู้ผลประโยชน์ของชาติทางทะเลการบรรยายและสาธิตการช่วยเหลือผู้ประสบภัยและความปลอดภัยทางทะเลโดยศูนย์รักษาความปลอดภัยทางทะเลกองทัพเรือเกาะช้างทัพเรือภาคที่หนึ่งร่วมกับศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลจังหวัดตราดและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะหมาก โดยผู้เข้ารับร่วมกิจกรรม โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จะได้ฝึกการปฏิบัติเพื่อเรียนรู้และเพิ่มทักษะการช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่บริเวณชายหาดได้อย่างถูกต้องและสามารถส่งต่อการรักษาผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย News ยี่สิบสี่ ภาพข่าวกองกิจการพลเรือนทัพเรือภาคที่หนึ่ง นิราชทิพย์ศรีรายงาน